แล้วก็เริ่มแล้วนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาต เปิด ทายผลก่อน แป๊บหนึ่งนะ อ่า คู่ที่สองเปิดแล้วนะครับสำหรับทางด้านทีม เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง อ๋อ ผมไปดูคู่เก่า ไอ ดี ไอ ดี อายุแฟดวูฟกับ ที อี เปิดแล้วนะครับ อืม นะ เปิดได้ทายผลแล้วนะจ๊ะ คุณมารุตอยู่ไหมขอลิงก์แปะหน้าแชทให้เพื่อนๆหน่อยฮะ นี่ขอบคุณคุณประดิษฐ์ด้วย ที่นั่นแหละ นะฮะ อ่ามาดูกัน เกมที่สองครับ เป็นทางด้านทีม ยู ยูแฟดวูฟครับ อยู่สีฟ้านะ ส่วนทางด้านทีม ที อี ยู สีส้มฮะ อืม เนี่ยครับ ฉากนี้ครับ เอนส์ครับ ฉากแรกเลย มาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะ line up ของ ยู Fat Wolf ครับ มีดังต่อไปนี้ฮะ ยู Fat Wolf ครับ มี หนึ่งหนึ่งศูนย์สาม คัน แล้วก็ ห้าสิบ ร้อยสอง คัน ที หนึ่ง สองคันครับ ที อี ครับ มี หนึ่งหนึ่งศูนย์สาม คัน แล้วก็ ห้าสิบ ร้อย โอ้โห ทั้งคู่เอาถังมาเหมือนกันครับ มี หนึ่งหนึ่งศูนย์สาม คัน แล้วก็ ห้าสิบ ร้อยสอง คันนะ เออ หลังๆมานี่เห็น หนึ่งหนึ่งศูนย์ บ่อยนะ เอ เอ อีสามนี่ไม่ค่อยเอามาแล้วนะ ส่วนมากจะเอา หนึ่งหนึ่งศูนย์ มาแทนครับ นะ เออ ทำไม ทำไมเอ่ย ยู เออ ทำไม หนึ่งศูนย์ อยู่ดี อยู่ดีมันก็ฮิตขึ้นมาซะงั้น แล้ว ไอ เอส สาม ผมหายไปไหนเนี่ย นะฮะ งงเลย หลังๆมา หนึ่งหนึ่งศูนย์ นี่คนใช้กันเยอะนะ ใช้บ่อยมาก หนึ่งหนึ่งศูนย์ หายไปเลย เฮ้ย เอ สาม หายไปเลย ผมว่ามันมีมุมเด้งมากกว่าหน้ามันเหลี่ยมใช่ไหมล่ะ แล้วหัวมันมนนะ สำหรับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะ เอาผมลืมโพสต์รูปเลย เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ ช่วงนี้ ปล่อยให้มันเงียบๆไปก่อนนะ ขอทำโปรโมทแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บนึงนะฮะขออนุญาต ผมรู้ก่อนแล้วดูเหมือนว่าตอนนี้ ที อี ครับมาบุกใส่ ยู แฟต วูฟแล้วนะฮะเล่นแผนแคปครับ โอ้โหบุกเข้าใส่แบบนี้สนุกแน่นอนครับเกมจบเร็วๆแบบนี้นะแต่ฉากนี้ ที อี เงือบบ่อยแล้วก็เป็น ยู แฟต วูฟครับที่โดนยิงไปก่อนหนึ่งคันเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับที่ตอนนี้ระเบิดไปแล้วฮะโอ้แล้วก็คันที่สองตามมาครับ โอ้โห ไอ จี ฮะเอ้ย พี จี ที อี ครับ เก็บไปสามคันติดแล้วครับตรงนี้แล้วก็แลกหมัดกันแล้วนะที่บ้านแคปเขาอยู่ส่วนที่บ้านตัวเองก็โดนแคปกันอยู่ฮะตรงนี้ นี่ครับเวลาแต้มแคปขึ้นมาแล้วแล้วก็โอโดนไปอีกหนึ่งคันแล้วสี่คันแล้วครับตอนนี้ ที อี ครับโหดมากครับ นะเก็บไปสี่คันแล้วนะฮะโอ้โห ดูเหมือนว่าทีมเอ่ออนุเอ่อทีมยูแฟตวูฟครับมีการยิงเพื่อนตายหนึ่งคันนะทีหนึ่งนะทีหนึ่งรู้สึกว่าจะยิงทีหนึ่งตายเองหรือเปล่าเห็นมันมีลบหนึ่งขึ้นมานะ เออ